เชิญเลยนะครับ
มาถึงวันนี้ตอนนี้ความพร้อมณวินาทีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ยังรู้สึกมั่นใจ ตลอดมานะครับ ก็ต้องใช้โอกาสนี้ในการขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับ แล้วก็ สมาชิกพรรคแล้วก็คนที่ทำงานในพรรคทั้งหลายพนักงานที่คอยให้กำลังใจนะครับ ในการต่อสู้มาจนถึงทุกวันนี้ แล้วก็ต้องขอบคุณทีมกฎหมายของพรรคก้าวไกลโดยเฉพาะด้วยนะครับ เพราะว่าก็ทำงานอย่างหนักมาตลอดช่วง 6 เดือนที่ผ่านมา โดยเฉพาะพวกช่วงโค้งสุดท้ายตอนปีใหม่ก็ยังทำคำแถลงปิดคดีอยู่ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วย แต่ว่าทางสำหรับผมก็ยังมั่นใจในข้อเท็จจริงนะครับ แล้วก็ความบริสุทธิ์ของผมครับ
เตรียมพร้อมสำหรับผลทางบวกและทางลบไว้ทั้งสองด้านหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับ ก็เรามีเตรียม ตารางนะครับ แล้วก็แผนดำเนินงานของพรรคก้าวไกล แล้วก็ผมตลอดทั้งปีแล้วนะครับ ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นคุณหรือเป็นโทษ ก็ออกมาในรูปแบบเดิมก็คือทำงานเพื่อประชาชนต่อไป ไม่ว่าจะแบบไหนก็ เสาร์อาทิตย์นี้ก็ลงพื้นที่เหมือนเดิมมีแผนเรียบร้อยแล้วนะครับ
แผนในทางบวกเห็นว่าวันนี้ถ้าสมมติว่าศาลวินิจฉัยให้สามารถดำรงตำแหน่งต่อนี่คือจะเข้าสภาเลยไหมคะ
ก็คือตามแผนดำเนินการของพรรคก้าวไกลในกรณีที่กลับเข้าสภานะครับ ในส่วนว่าจะเข้าได้เมื่อไหร่อะไรยังไง นี่ก็คงต้องหารือกับทางประธานสภาอีกทีหนึ่งนะครับ ว่า เอกสารระหว่างสององค์กรก็คือศาลรัฐธรรมนูญกับ รัฐสภานั้นต้องใช้เวลาอะไรยังไง ก็ให้ทางฝ่ายกฎหมายตามเรื่องอยู่ แต่ว่าวันนี้ก็ขอฟังคำวินิจฉัยก่อนครับ
วันนี้ในส่วนของความมั่นใจของคำนิยามคำว่าสื่ออะค่ะ เรายังมั่นใจมากน้อยขนาดไหนนะคะ ในคำนิยามสื่อในความหมายของศาลที่จะให้ในวันนี้ค่ะ
ครับก็ยังมั่นใจตามบรรทัดฐานของคำตัดสินนะครับของศาลรัฐธรรมนูญเอง หรือศาลฎีกาแผนกเลือกตั้งหรือศาลปกครองสูงสุดนะครับก็ถ้า ใครได้ลงดูในรายละเอียดนะครับ ก็คงจะเห็นแล้วครับว่าการที่จะเป็นสื่อมวลชนนั้นต้อง มีใบประกอบกิจการ หรือว่ามีข้อแม้อะไรยังไงบ้าง ซึ่งตรงนี้เราก็ได้นำข้อเสนอนี้ สู้ในชั้นศาลไปแล้วนะครับ ก็คงลงรายละเอียดมากไปกว่านี้ไม่ได้ครับ
วันนี้จะยังเหลืออะไรที่รู้สึกว่าเป็นความกังวลใจอยู่เล็กน้อยบ้าง
ไม่มีเลยครับไม่มีเลยครับ ไม่ว่าจะ ข้อเท็จจริงในอดีต แล้วก็สถานการณ์ในปัจจุบันนะครับ แล้วก็เรื่องในอนาคตก็อย่างที่บอกว่ายังไงก็ทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนเป็นนักการเมืองเหมือนเดิม มีแผนตลอดทั้งปีแล้วนะครับ ซึ่ง ก็คงจะใช้เวลาอีกไม่นานที่ผมได้รับมอบหมายจากทางหัวหน้าพรรคคุณชัยธวัฒน์ว่าให้ทำ road map นะครับ strategic road map ของพรรคก้าวไกลในการทำงานปีที่จะถึงนี้ก็ยังมีแผนรองรับเรียบร้อยแล้วก็ประชาชนไม่ต้องกังวลนะครับ
นั่นแปลว่ามั่นใจมาก ถ้าอย่างนั้นสิ่งแรกที่จะก้าวออกมาหลังจากฟังคำวินิจฉัยจะไปทำอะไรต่อนอกจากเข้าสภาแล้ว
ก็คงเตรียมการแถลงครับ เตรียมการแถลง road map การทำงานของพรรคก้าวไกล
จะไปพบมวลชน
แล้วก็มี แขกจากต่างประเทศมาวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็เสาร์อาทิตย์ลงพื้นที่ภาคเหนือครับ
มีอะไรฝากถึงมวลชนที่เขารอกันอยู่ตรงด้านหน้า
ก็กราบขอบพระคุณสำหรับทุกกำลังใจนะครับที่ให้พวกเราพรรคก้าวไกลโดยตลอดมายังไงก็จะ ไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังแน่นอนครับ
Mr. Pita, what makes you confident that you get off the hook today?
Hi. Facts, legal basis, consistency of the legal system here in Thailand. If you look at the past, whether you determine it's a media company or not, it's not just the registration, but it's also the media, the revenue of the media, the license, as well as the bandwidth. And I think I've fought my case through articulation of facts and collection of facts, whether it's personal or professional.
Is this case comparable to what has happened to your predecessor, Mr. Thanathorn?
I think it's a contrast, not a comparison. It's a contrast of those who the court deemed as not in favor, yeah, and then it's a comparison with those that court deemed favorable. So we've used that line of argument in the court in the last month.
What would you like to comment or give the message to the people who give you support for today?
It's only a detour. We're moving forward. We have planned ahead in terms of scenario analysis. So regardless of what the verdict is today, we'll continue working for you. We'll continue fighting for you.
มั่นใจว่าวันนี้มติจะออกมาเป็นเอกฉันท์ไหมคะ
อันที่ผมไม่สามารถก้าวล่วงได้ครับ
คาดหวังเป็นแนวทางไหนเป็นทางเดียวกันไหม
ไม่สามารถก้าวล่วงวินิจฉัยได้นะครับ ก็คงรอฟังครับรอฟังอีกอึดใจเดียวนะครับ
อยากให้คุณพิธาอธิบายทีนึงครับว่ามันไม่เหมือนของคุณธนาธรยังไง
อะไรนะครับ
มันไม่เหมือนคุณธนาธรยังไง
ผมคิดว่าน่าจะลงรายละเอียดไปนะณตอนนี้ แต่ว่าถ้าสั้นๆตอนนั้นศาลท่านเห็นว่ายังมีใบประกอบกิจการสามารถมาผลิต นิตยสารได้ใช่ไหมครับ แต่ในกรณีของ ITV เนี่ยถามกสทช แล้วไม่มี license นะครับ แล้วก็ไม่มีคลื่นความถี่ที่กลายเป็นของไทย PBS แล้วไม่สามารถกลับมาทำธุรกิจตั้งต้นได้ อย่างไรก็ตาม ไม่ว่า ITV จะกลับมาหรือไม่กลับมา มันเป็นเรื่องของอนาคต มันควรที่จะตัดกันกับวันที่ผมได้ปันทรัพย์ให้กับน้องชายไปแล้วไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับผมแล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับก็คงลงรายละเอียดได้เท่านี้ครับต้องขอความเห็นใจด้วยโอเคครับไม่งั้นเดี๋ยวผมสายกับศาลนะครับ ต้องขออภัยจริงๆ
กลับมาทำหน้าที่อีกครั้งหนึ่งเนี่ย
ขอคำถามสุดท้ายนะครับอาเชิญฮะ
กระบวนการในการกลับเป็นหัวหน้าพรรคตามที่คุณชัยธวัฒน์เคยบอกไว้ว่าคุณพิธาพร้อมกลับมาสู่ตำแหน่งเนี่ยมันจะช้าจะเร็วแค่ไหนครับ
สั้นๆก็คือหนึ่งทั้งผมและคุณชัยวัฒน์ผมก็เชื่อว่าไม่มีใครยึดติดกับตำแหน่ง เราแค่ต้องการที่จะทำงาน อันที่สองก็คือต้องฟังการประชุมของสถาบันพรรคการเมืองก็คือการประชุมวิสามัญเดือนเมษายนครับโอเคครับขอบคุณนะครับต้องขออนุญาตครับเดี๋ยวกลับ Thank you so much.
จับมือแล้วไปจับมือ
ในเรื่องของเอกสารต่างๆก็อาจจะยังไม่ได้แจ้ง
ศาลรัฐธรรมนูญก็จะมีการอ่านคำวินิจฉัยเวลา 14 นาฬิกาโดยประมาณนะท่านผู้ชมนะ โอ้เนี่ยให้ดูคนนะท่านผู้ชมนะ ไหนดูบรรยากาศนะท่านผู้ชมฮะเนี่ยบรรยากาศบริเวณด้านในนะท่านผู้ชม เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่มาให้กำลังใจคุณพิธานะท่านผู้ชมนะฮะ ตอนนี้ สัญญาณอินเทอร์เน็ตอาจจะไม่ดีนะท่านผู้ชมนะมาเข้ามาด้านในในคนเยอะมากเลยนะฮะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะท่านผู้ชม เนี่ย ท่านผู้ชมก็ติดตาม รับชมไปพร้อมๆกันนะฮะในช่วงที่มีการ อ่านคำวินิจฉัยนะท่านผู้ชมฮะกรณีการถือครองหุ้นสื่อของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะฮะ ในเวลา 14 นาฬิกานะท่านผู้ชมนะฮะ คุณพิธาก็เดินมาพร้อมกับคุณชัยธวัฒน์นะท่านผู้ชมนะฮะ เดี๋ยวคุณพิธาจะเข้าไปบริเวณพื้นที่ของศาลแล้วนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชม เข้าไปแล้วนะฮะ ปกติแล้วนะฮะ คุณพิธาก็โบกไม้โบกมือนะให้กับ พี่น้องประชาชนที่มาให้กำลังใจนะฮะท่านผู้ชมครับ